สวัสดีครับ วันนี้รถมือสอง by aris&nok จะมารีวิว Nissan navara np300 สองจุดห้าV เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสี่ กันนะครับ รถคันนี้เป็นสีดำนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ มีไฟตัดหมอก สีดำเงามากเลยนะครับ ล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบหก กระจกมองข้างมือจับเป็นโครเมียมนะครับ คันนี้มีบันไดข้างซ้ายขวาเลยนะครับ กระบะของนาวาร่านี่จะกว้างมากเลยนะครับ คันนี้หล่อมากเลยนะครับ สวยงามจริงๆครับ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการออกรถเลยนะครับ ถ้าเครดิตดี แถมยังเหลือเงินกลับบ้านด้วยนะครับ ทางด้านฝาท้ายกันนะครับ น็อตเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมหมดเลยครับ คันนี้ไม่เคยชนเลยนะครับ ทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับ สวยมากเลยครับคันนี้ มีแม็กไลเนอร์ด้วยนะครับ เรามาดูภายในกันบ้างนะครับ เบาะเป็นกำมะหยี่นะครับ มีแอร์หลังนะครับ ภายในสะอาดมากเลยนะครับ ด้านหลังนี่กว้างจริงๆครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ปรับข้างพับไฟฟ้านะครับ มีที่วางแก้วนะครับ คันนี้มีแผนที่นะครับ จอเป็น Android ระบบสัมผัสนะครับ เกียร์ออโต้ พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ Airbag เอ บี เอส ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เป็น Push Start นะครับ คันนี้ ที่วางแก้วนะครับ มีที่วางแก้วส่วนตัวด้วยนะครับ สวยจริงๆครับคันนี้ เรามาดูห้องเครื่องกันมั่งนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยนะครับ น็อตเดิม คันนี้คานเดิมด้วยนะครับ ไม่เคยชนเลย น็อตไม่เคยแกะเลยนะครับ เครื่องไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องเกียร์ปกตินะครับ เราได้ทำการเทสเรียบร้อยแล้วนะครับ Nissan navara เอ็น พี สามร้อย ใครสนใจรถคันนี้นะครับ ติดต่ออลิสได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม ห้า สาม เจ็ด สอง สี่ แปด นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวคันไหนนะครับ โปรดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ